เออดอกไม้สวยเช่า หาดอกไม้ย้อนหลวข้างทางสวยเช่าอ่ะ งานท่องเที่ยว เด็กจงก็ยอหรือหาป้าหนู
Mà
หรือหามเร็ว
Kêu
คุณไปภูทับเบิกอ๋อปะปองว่าอ๋อจิปอกเก๋โอ้
à
โอ้ tôi cho sổภูทับเบิกเนาะ เลยชอบ จุ่มเบรกเฮีย เขา
Ồ, nó xài đâu. Nó xài đâu chỉ có
โย
bây giờ cái xe mà cái nhà mình thế rồi thì cái to nó cho nên trả ta sẽ cái nó nhà nó sụp nó lúc đó nó đi sụp nó tôi lúa để sụp nó nhau
tôi cho sổ nó
giờ là chuyện này nó có sẽ bị tay đi mà nó như tài thì là mới chia
มอไซค์โอ้ tôi sổ nó
của tôi thì của có xe khám bởi nó tàu cơ chỉ để cho ý ý hu ý hu chia.
cho về thăm bờ nó cho sổ thăm bờ nó วิวสวยมากเลยแต่ว่าหมอกลงหนามากมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย ลมเย็นมาก บ้านพักเยอะมากพี่ซื้อตัวหนอนะ ไปตัวหลาน ไปตัวหลานที่ซื้อเรียว ในตัวพักหน่อยแล้วเนาะในตัว ว้าวเลย โหใครเนี่ย <laughs> มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้กัน
ทานจ้ะ
<laughs> มาขอทาน น้ำชัดเดียวชัดเดียวชัดเดียว
น่าจะมีนะท่องเที่ยวเยอะนะ
แน่ตัวไหน โอ้ บังเหรอ หนู อาตุนอยู่ที่ไหน ไปพี่เกียร์พาไปก็ได้ ไหนพี่เกียร์พาไปดูอะไรสิ พี่เกียร์มาพามาชมวิว ถ่ายรูปคู่กับพี่เกียร์หน่อย พี่เกียร์หันมานี่พี่เกียร์ หันมานี่ หนึ่งสองสามยิ้มหวานหน่อย เยี่ยมแม่ฮะแม่ไปรุ่นจองไปถ่ายรูปด้วยไป โอ้โหพี่เกียร์สวยๆนะสองสาม อาลีมองแม่ด้วยสิ นนจงไม่ยิ้มเลย ได้แล้ว ได้แล้วสวยๆเดี๋ยวหล่อเลย น้องมาทำอะไรที่นี่ เออเรารีรีสอร์ทเสาภูทับเบิกพี่แกใช้หนูหนูซุปเปอร์ห้าจากหนูป้อง พี่เกียพามาดู เย็นมากเลย พ่อจะสั่งอะไรบันไดเออหนู จ่าป้องอ๋อ น้องป้องนะ พาโอ้หนูมาจะป้องชายเร็ว